วันนี้จะมารีวิวหลังใช้ทรีตเมนต์กับครีมนวดผมของแบรนด์"นิ่มพร" ขอบอกกันเลยนะคะว่าเขาไม่ได้จ่ายเรา อันนี้เราลองซื้อมาใช้เอง แล้วก็อยากมารีวิวให้ฟัง อันนี้คือสภาพผมก่อนใช้จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผมเราเป็นคนผมเส้นใหญ่ แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับไม้กวาดอยู่แล้ว มีพวกป้าๆทักว่าแบบเออผมเหมือนไม้กวาดเลยนะ ลองไปหาอะไรมาใช้ดูไหม เราก็แบบถ่ายวิดีโอ เฮ้ย ผมเราเหมือนไม้กวาดจริงด้วย และนี่คือสภาพหลังสระผม และใช้ทรีตเมนต์กับครีมนวด เราใช้ยาสระผมของ Head and Shoulder สูตรนี้ แล้วก็ล้างออก จากนั้นก็หมักด้วยทรีตเมนต์ 10 นาที และล้างออกด้วยน้ำสะอาด และจากนั้นก็เช็ดผมให้แห้งขึ้นนิดนึง ให้น้ำมันออกจากผม และจากนั้นก็ลง conditioner หรือว่าครีมนวดเนี่ย หมักไว้ที่ผม 2 นาที เราไม่ได้หมักที่หนังศีรษะนะ เราหมักแค่ผมแบบไม่ให้มันโดนหนังศีรษะนะ 2 นาทีแล้วก็ล้างออก อันนี้เทียบให้ดูเลยทั้งบนและล่าง หลังและก่อนใช้ เสียดายนะคะที่เราไม่สามารถปักตะกร้าให้ได้ ใครที่อยากลองใช้ดูก็ไปหากันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ